เยียวยาต่อเนื่องเริ่มเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มไหนได้รับสิทธิ์บ้าง กลุ่มผู้ถือบัตรคนจน โอนเงินให้วันไหน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบาง มีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนนี้ไหม ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการช่วยเหลือประชาชนเหมือนเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นข่าวดีของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเอง รัฐบาลเตรียมออกมาตรการช่วยเหลืออีกแล้ว เป็นการเพิ่มเงินในบัตรคนจนนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากคมชัดลึกด้วยค่ะ ได้เขียนข่าวไว้ว่าจะมีการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นมาตรการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ผู้ที่มีรายได้น้อย มาตรการนี้นะคะ จะดูแลบรรเทาผลกระทบด้วยการเพิ่มเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม นอกจากนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ที่ใช้ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ภาคครัวเรือน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยปัจจุบันผู้ถือบัตรจะได้รับการอุดหนุนค่าซื้อก๊าซ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน และก็จะมีการพิจารณาเพิ่มอีก ห้าสิบห้า บาท รวมทั้งสิ้นแล้วนะคะ จะได้รับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อ สาม เดือน ซึ่งตอนนี้มีกำลังเร่งทำแผนงบประมาณผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็จะพยายามดำเนินการให้ทันในเดือนเมษายนนี้ค่ะ มาตรการนี้เตรียมที่จะออกมาถ้าเกิดพิจารณาเสร็จสิ้นภายในเดือนเมษายนนี้ พี่น้องนะคะก็จะได้รับเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มที่เคยใช้สิทธิ์ ตอนนี้ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน สิทธิ์นี้สามารถใช้ได้ทุกคนนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ และต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อมาตรการนี้ และมีความต้องการให้ช่วยเหลือในด้านไหนบ้างสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ
ส
ทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารใหม่ๆ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในทุกๆวันค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ